นี่
อ๋อ
สวเสรีหรือเปล่า
ค่ะ
ที่พูดถึงประเด็นนี้สวสมาชิกวุฒิสภาท่านประธานการว่าการบรรณาธิการพัฒนาการเมือง และการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา ออกมาบอกนะ ไม่แน่ใจมีเสียงไหม
ที่บอกว่า
วันนั้นที่เปิดไปไม่มีท่อนนี้
ทางฝั่งนี้
ที่บอกมาอ้าง14ล้านเสียงก้าวไกลเนี่ย อ้างได้ยังไง มันต้องคิดจากคนมาใช้สิทธิ์เท่าไหร่
คนมาใช้สิทธิ์ 40 ล้านคน
เพราะฉะนั้น
ก้าวไกลได้ไป 14 ล้านคน
อีก26ล้าน
แล้วจะมาบอกว่าคุณเป็นเสียงข้างมากได้ยังไง
คนเป็นเสียงข้างน้อยนะ
คุณเป็นเสียงข้างน้อย
14ล้านเสียง
มีคนเลือกคุณแค่ 14 ล้านเสียง
เสียงข้างน้อย
ที่เหลือเขาไม่ได้เลือกท่านสวเสรีบอกก็แปลว่าคุณเป็นเสียงข้างน้อยในจำนวนคนที่มาใช้สิทธิ์ทั้งหมด 40 ล้าน
ถ้าใช้ตรรกะนี้ก็แปลว่า พรรคที่คน ไม่เลือก มากที่สุดงงนะ ใช่ไหม อ้าว ก็ปรากฏว่ามีสื่อบางสำนัก
เขาจัดเลย
เขาเลยจัดขึ้นมาเลยน้องไบร์ท
ว่าพรรคไหนคนไม่เลือกเท่าไหร่คือแทนที่จะเอาเป็นคนเลือกนะคะอย่างก้าวไกล 14 ล้านใช่ไหมคะเพื่อไทย 10 ล้านกว่าอย่างเงี้ยเขาเปลี่ยนใหม่เป็นเอาคนไม่เลือกเนี่ยเท่าไหร่ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลคนไม่เลือกน้อยสุดนะคะคือเอาเขาคิดจากจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์นะก็คือประมาณสัก39ล้าน5แสนกว่า
ตีซะ 40อ่ะ
40 ล้านตีซะ40 ล้านคนและเอามาลบด้วยคะแนนที่แต่ละพรรคเขาได้มา
คนไม่เลือกก้าวไกลเนี่ย
น้อยสุดเลยคือ 25 ล้านเสียง
คนไม่เลือกพลเอกประยุทธ์เนี่ย
รวมไทยสร้างชาติ 34 ล้าน7แสนกว่าเสียง
นี่มันก็คนละมุมเห็นไหม
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมเขียนเข้ามาบอกจริงของท่าน คนปฏิพัฒน์เคยไปร่วมชุมนุมกปปส.แต่ในขณะนั้นแคนดิเดตประธานสภาของพรรคก้าวไกลเนี่ยปฏิพัฒน์สันติพาดาตอนนั้นไปในฐานะประชาชน เป็นประชาชน
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ
อย่าเอาไปเปรียบเทียบเพราะคุณกรณ์ตอนนั้นเป็นแกนนำประชาธิปัตย์ อ้าวนี่มันก็มีมุมเห็นไหม เนี่ย ปฏิพัฒน์สันติพาดาหน้าตาดีนะ แล้วเล่นกีตาร์อะไรอาคูเลเล่แล้วทำไมวันนั้นไม่ยอมร้องเพลง
ค่ะ
นี่เอาเราย้อนกลับมาน้องไบร์ทไล่สักนิดหนึ่งเมื่อสักครู่
ค่ะอ้าวก้าวไกลดูนะคะพรรคไหนคนไม่เลือกเท่าไหร่ก้าวไกลคนไม่เลือก25 ล้าน 7 หมื่นกว่า
เลือก14ล้านกว่า
ใช่
ไม่เลือก25ล้าน
ค่ะ
เพื่อไทย
คนไม่
คนเลือก 10.9 ล้าน
เลือก28 ล้าน5แสนกว่า
รวมไทยสร้างชาติซึ่งผมต้องย้ำนะ พรรครวมไทยสร้างชาติลุงตู่โดยแท้เลย
ค่ะ
คือพรรคอื่นอาจจะผสมผสานแกนนำต่างๆแต่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยผมเชื่อว่าเลือกเพราะลุงตู่เนี่ยเกิน 90%
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
เลือกลุงตู่น่าจะสัก4ล้านนะ
คนไม่ได้เลือกเนี่ยประมาณ34 ล้าน7แสนกว่า
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยคนไม่เลือก38,300,000 กว่าค่ะประชาธิปัตย์คนไม่เลือก38,500,000 กว่า ประชาชาติคนไม่เลือก38,912,000 กว่า
และพลังประชารัฐ
คนไม่เลือก38,977,000 กว่า
อันนี้คือจากคะแนนพรรคนะ
ใช่ค่ะ
คะแนนบัญชีรายชื่อใช่ไหม
ใช่ก็คือเอาคะแนนแต่ละพรรคได้อะมาคำนวณลบออกจากจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งหมดนะคะ
อ้าวนี่ พลเอกประวิตร แคนดิเดตของพลังประชารัฐซึ่งแหล่งข่าวพลังประชารัฐบอกจะเสนอแข่งเนี่ย
ใช่แล้วก็จะได้เสียงสนับสนุนจากสวจนได้376เสียงด้วยท่านจะได้เป็นนายก
เอาตารางกลับมาสิ ตารางอ่ะ ฮะ มันจะกลายเป็นว่าในบรรดาที่ขึ้นตารางเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ใช่ไหม กลายเป็นพรรคการเมืองที่ได้รับคะแนน เลือกปาร์ตี้ลิสต์น้อยที่สุดในบรรดา9พรรคนี้ หรือไม่เลือกมากที่สุดในบรรดา9พรรคนี้นะ
มากที่สุด จะเป็นนายก
คือตรงข้ามกับคุณก้าวไกลแล้วนี่เขาเชื่อมั่นว่าสวนะ
จะโหวตให้ค่ะ
ฮะสวจะโหวตให้อ่ะ
ค่ะ
มันเป็นประเด็นที่น่าคิดนะฝากเอาไว้ให้คิดผมอยู่ตรงกลาง เพราะสวท่านก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านประชามติแล้วก็มีคำถามพ่วงข้อที่สว จะมีสิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรี ไม่มีสิทธิ์เสนอแต่มีสิทธิ์ที่จะเลือกนี่ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหตัวเลขนี้ต้องเอากลับมาใช้เลยต้องไป แน่นอนฝั่งชื่นชอบคุณพิธาก้าวไกลก็จะบอก แล้วจะเลือกตั้งมาทำไมอ่ะ ให้สวมาตัดสิน เอาแต่ลองย้อนไปฟังเสียงคุณเสรีสักนิดหนึ่งไหม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับ จะเอามาเป็นแนวทางเอาเสียงชนะอย่างเดียว ไม่ได้นะครับ ต้องทำความเข้าใจว่าเสียงที่ประชาชนมีสิทธิ์ลงคะแนน 50 ล้านคน มาใช้สิทธิ์ 40 ล้าน เลือกก้าวไกล 14 ล้าน แสดงว่า 14 ล้านเนี่ยเป็นเสียงข้างน้อยนะ การที่เสียงข้างมากเนี่ยครับเขาไม่เลือกเนี่ยนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะทำไมเขาไม่เลือกอ่ะ เราทำตามเสียงข้างมาก มากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ
ถ้าให้ประเมินตอนนี้พี่คิดว่าคุณพิธายังมีเสียงพอที่จะเป็นนายกไหมคะ
ถ้าให้ประเมินนะ ไม่พอครับ จะเสียงที่ไหน ผมดูจากการแสดงออกที่ชัดเจนไม่เกิน5เสียง
เพื่อนสวเนี่ยตัดสินใจกันเองหรือว่าเป็นเพราะมีใบสั่ง
โดยสั่งจากประชาชน เพราะประชาชนเนี่ยเลือกมาแค่14 ล้าน ไม่ใช่เลือกมาทั้งหมด
นั่นท่านผู้ชม นี่ถ้าเกิดบังเอิญ ไปเลือกพลเอกประวิตรนะ หาเลยนะเนี่ย ท่านผู้ชมฮะ หาจริงๆ เพราะบังเอิญตัวเลข มันก็ปรากฏออกมาอย่างนี้นี่สื่อสำนักนี้เขาไปทำมาเนี่ย ใช่ไหมต้องไป อ่ะ